พวกมึงได้ยินหรือไม่ กูเจ็บใจนะ ทำไมถึงไม่เป็นอีจันวาด อีนางหญิงสารแหน่ คิดจะเทียบเคียงกู อยากเป็นแม่หญิงของคุณพี่เดชจนตัวซีดตัวสั่น มันต้องเจอแบบนี้ถึงจะสาสม ออกยาพ่อนางก็ช่างกันไร เอาลูกสาวมาเร่ขาย นามีอายทั้งพ่อทั้งลูก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ ดาว TikTok ไทยครับ พีทพามนาครับทำไวรัลอีกแล้วครับ พีทพามนาครับก็คือดาว TikTok ที่มียอด sub มากกว่า5,100,000 ยอด sub ครับก็เป็นติ๊กต็อกเกอร์ครับที่ทำเกี่ยวกับการ lip sync บทละครต่างๆครับ โดยเขาเล่นได้หลายบทบาทในฉากฉากเดียวเลยครับ เรียกได้ว่าติ๊กต็อกเกอร์ท่านนี้ครับมากความสามารถมากๆเลยครับ โดยคลิปของแกนะครับก็ถูกนำมาลงใน TikTok จีนบ่อยๆครับ ซึ่งแต่ละคลิปครับก็ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์เรียกได้ว่าสูงๆหลายคลิปเลยครับ โดยคลิปที่แอดจะนำเสนอครับเป็นคลิปที่แก cover บทละครเรื่องบุพเพสันนิวาสครับ ซึ่งเป็นฉากดราม่าของแม่กระเกดครับ ซึ่งแกก็แสดงเป็นทั้งแม่กระเกดแล้วก็คนรับใช้ด้วยครับ โดยคลิปของแกครับ คนจีนท่านใดผ่านมาเห็นครับ ก็ต้องหยุดดูครับ เพราะความแปลกของแกครับ โดยคลิปนี้ครับที่แอดเอามาให้ดูนะฮะ มียอดไลค์ 126,000 ยอดคอมเมนต์ 77,000 ครับ มียอดแชร์มากถึง 432,000 ยอดแชร์เลยทีเดียวครับ โดยคนจีนชอบแกมากครับ ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาของแกครับ แล้วก็หน้าตาแกครับ คล้ายๆพวกแม่ทัพจีนอะไรประมาณนี้ครับ คนจีนก็มองแกว่าหล่อนะครับ และการแสดงของแกเองครับก็เข้าถึงบทบาทจนคนจีนมองข้ามหนวดอันเฟิ้มของแกไปเลยครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันครับว่าจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับการแสดงของติ๊กต็อกเกอร์ท่านนี้บ้างครับ แต่ก่อนอื่นครับ ยืดคอกลม oversize สไตล์มินิมอล มีหลากสีให้เลือกสรรชายแท้ใส่ได้ชายเทียมก็ใส่ดี ชายในใส่คือยอดชาย ราคาเพียงชุดละ 139 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า ฉันไม่เข้าใจคำพูด แต่ฉันรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก ท่านต่อมาครับก็ได้มาโพสต์ภาพนี้ครับ และกล่าวว่า นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ ต้องการออกซิเจนงั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ละครไทยมักจะเล่าถึงเนื้อเรื่องและการกระทำแบบตรงๆ ถ้าตบได้คือตบครับ คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมเขาไม่โกนหนวด แต่ไม่มีความรู้สึกขัดแย้งเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ มันรู้สึกมากกว่าการแสดงของผู้หญิง คอมเมนต์ต่อมาครับ นางเอกของบุพเพจะสวยที่สุดเมื่อเธอดุร้ายเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอชื่อดราม่าไทยต้นฉบับมันคือเรื่องอะไร อยากดูเรื่องนี้ขอชื่อละคร คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยไม่เพียงแต่เก่งเรื่องโฆษณาเท่านั้น แต่ยังมีคนดังในโลกออนไลน์ที่ตลกมากๆอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่ๆมีละครไทยเรื่องไหนที่ฟินเทียบเท่าบุพเพแนะนำบ้างไหมคะ เรื่องนี้ฉันดูแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ มีใครจำจิ๋วจูสาวน้อยอันแสนไร้กาจได้บ้างไหม จิ๋วจูที่ชาวจีนหมายถึงครับก็คือแอรินครับ นางดังในจีนมากครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับคำว่า จิ๋วจูเป็นเพียงนักแสดงละครศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ หากฉันไม่เคยดูละครเรื่องนี้ ฉันคงจะหัวเราะจนตายไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ น่าเสียดายที่ผู้กำกับไม่เลือกคุณเข้าแสดง คอมเมนต์ต่อไปครับ โอ้พระเจ้าทำไมไหล่เนียนจัง ขาก็ขนดกจัง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าฉันจะไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังพูดอะไร แต่ฉันพบว่ามันตลกมากๆในตอนแรก คอมเมนต์ต่อมาครับ แล้วไงถ้าเขามีเขา เขามีรอยย่น มีกระดูกไหปลาร้าและไม่มีหน้าอก เขาก็ยังดูดีกว่าฉันซะอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันผิดปกติไหม ฉันว่ามันดูดีเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเป็นคนโรคจิตจริงๆ ฉันยิ้มเมื่อดูสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากให้เขาโกนหนวดมาก มันส่งผลต่อการดูซีรีส์ของฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจนักว่าทำไมสาวใช้และหญิงสาวผู้มั่งคั่งในสมัยไทยโบราณ ถึงสวมเสื้อคาดแค่ถึงหน้าอก คอมเมนต์ต่อไปครับ คนที่ดูหลายรอบบอกว่ายกเว้นหน้าตาอย่างอื่นดีหมด คอมเมนต์ต่อมาครับ เวอร์ชันละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณทำให้ฉันอยากดูเวอร์ชันต้นฉบับ เวอร์ชันต้นฉบับชื่อเรื่องว่าอะไร คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากถามเขาจริงๆ ว่าเขาสามารถทำให้ตัวละครต่างๆ มีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไร ฉันอิจฉาจัง คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมฉันต้องเห็นเขาในเวลาที่ฉันกำลังกินอาหารเช้าแบบนี้ด้วยล่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะดมรองเท้า ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนครับต่อดาวติ๊กต็อกไทยพีพามานานะครับ ถ้ามีเรื่องราวไวรัลของคนไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ